สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับว่านะคะ วันนี้ว่าจะพาทุกคนไปทำคลิปแกล้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแกล้งครั้งแรกเลยที่ทำในช่องนี้นะ ไม่เคยทำมาก่อนเลย คลิปแกล้งวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู แล้ววันนี้นะคะ เรามีคนร่วมแผนการก็คือ ช่องอะไรคะ
บีม Channel ครับ
อ่าช่องบีม Channel นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแผนการไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนนี่นะทุกคนเขากำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่หรอกใคร เพื่อนลง
หลงตัวเองมาเยอะ แต่มันก็รวยเพราะมันแต่ตอนนั้น
ไหนวะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้จักผม
เล็ก ไม่เก็บกินด้วย
โอ้โหไอ้สอนมึงเอาโค้กแบบนี้บอกให้เอาโค้กขวดแก้วกูจะใส่
ไม่รู้
ก็บอกให้ไปกิน
อ้อยไม่ได้ขายโค้กโอ่งแล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้จัก
โอ่งหมด
โอ่งหมดอีกแล้ว เอาโอ่งบ้านกูไปใช้ก่อนไหมถามนี้
เรามันก็
โอ่งมังกรเปล่า
เออมังกรด้วยลายไฟๆเลย
โหหลายกินหลายร้านอะกินเปล่า
ลายอยู่ตรงไหนโอ่งมังกรอ่ะอยู่ตรงไหน
หลายกินตันไหม โอเคเดี๋ยวกันยุงแล้วเราหนักหนัก
เฮ้ยโทษโทษ
ขนาดไม่เมาเตะยากันยุงอ่ะ
แต่เราจะว่าพูด
เฮ้ยเฮ้ยทำให้หน่อยดิ หาแก้วกินก่อน
แต่ถ้าไปเปิด
หิวน้ำ หาแก้วกินก่อน
ดูหนักน้ำแข็งดูถังสี
อ่ะคุณภูเอานี่แล้ว
พูดตามนี้เนาะ ของห้าร้อยร้อย
คนที่เป็นโรคเบาหวาน จบข่าว อันนี้ไม่เอาจริงจังนะ
เกิดไม่เลิก
จริงจังไม่ได้หรอกลักษณะเขามันไม่ใช่คนจริงจัง
อืมแบบ
แต่ผมก็ดูแต่ผมก็
รู้มากเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอะไรวะ
เร็วเกินไปนะก็เร็วเกินไปเร็วกว่าเร็วกว่า
บอยอะไรโคกขี้เหล็กวะ
เลิกกันจริง ผมเลิกกันเลย
<laughs> เออเฟี้ยวฟ้าวโคกขี้เหล็กเหรอบีม
แกงแกง
เออแกขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กนะ
อยู่กับ
มีมาเยอะนะแปดสามแปดศูนย์
หมักก็ไว้
ตึ้งตึ้งตึ้งยังไง
บอย
หัวเธอนะ <laughs> นี่ไงลำโพง
เสียงอะไรวะ
เรามันต้อง หมกแรงเกือบ
เจ๊ล้อเขาให้เราไปเอาแก้วงงอ่ะแก้วเราไม่มี
ตรงอะไร
ขาเช้ามือ
ฮะ
หัวเธอร้องตรงนี้อ่ะ
งัวอะไรมันร้อง
ความ
เปล่า
ไม่ผมไม่ร้อนอ่ะ
โอ้นั่นนะ
มันบ้าของเราไงที่มันเป็นไม่รู้เลยมันเป็น
<laughs> เหี้ยอะไร งัวอะไรมันร้อง
มันมีลวดเชื่อม ไม่รู้ว่าเหล็กหล่อเนี่ยเคยเสียเสียเสีย
งัวไหนงัวบ้านนั้นน้อยเปล่า
เฮ้ยมันร้องอู้
เร็วไง
โอ้
อ่ะ
งัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
หูฝาดแล้ว
มันร้อง มันร้องแถวเนี้ย
เออเสียให้
หูฝาดอะเด็
ให้เรา
โอ้นี่ไงโทรศัพท์
โอ้ยอย่าไปยุ่งของเขา
เกมนะ
บอยซับนี่เนี่ยโทรศัพท์ก็ตั้งไว้โอ
อ๋อโทร้ศัพท์ผมอะนะ
เออมันร้องแบบงัวเลย
ใครโทรเข้ามาเด็ก
โอ้โหโทรมาร้องแบบงัวเฮ้อมันมีเหมือนว่า
ไหน
ไม่ใช่
ตั้ง
อ๋อ
ข้างบนนู้นเลย
อะไรไว้
ไม่มี
นั่นไงอู้ เออ
ท่านไหนอ่ะ
เออ
ใช่ถูกมั้ง
ใช่กินนี้มันดังๆงูอู้อยู่
ไม่ได้โง่ผมไม่รู้มันนึกว่าเหล็กหล่อสมัยก่อน
โอ้หิวข้าวแล้วมั้ง
เสียเสียเลยเนาะ
ใช่
มันไม่มีปัญญาไม่ได้เหมือนเหล็กเราไม่มีลวดเชื่อม
งัวอยู่ เออก็ให้เราเอาจานมาไว้ใส่ยำใส่อะไรอ่ะ เอาให้เราเขาเอาทิ้งไว้แถวลูก
เชื่อมตัวเชื่อมไม่มี
เอางั้นนะ บอย
มีแต่ยืม ทางบ่ายนี่เหนื่อยเลย
งัวมันร้อง
โทรศัพท์เข้าเปล่า
เหนื่อยแล้วตั้ง
โอ้ย คือร้องถี่ได้ละไง
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนโอ้โหเขาอัดคลิปมาสอนไว้แน่ๆเลยนู่นน่ะ
ใคร
นี่ไงมีรูปด้วยโอ้โหเห็นด้วยอ้าวบอย เฮ้ยแขนนะสอนนั่นน่ะน่ะโอ้โหอัด
มัน
อะไรวะ
ส่งให้
สะท้อนนะดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
แอบถ่ายไง
มันสะท้อน
ฮะ
นั่น
เฮ้ยแอบถ่ายไม่ได้เลยเฮ้ย
ไม่ใช่แอบถ่ายส่งผัวเราเปล่า
เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะเว้ย
นี่ไงนี่นะเบียร์ส่งดูดิ ในหน้าจอมีมือนะแล้วก็มีกระจกยายฟิล์ม
รู้ว่าเนี่ยดาราดังมา
แล้วก็มาล้ออุดอุดโอ้โหบอยทำกันอย่างนี้เลยเหรอบอยนั่นเห็นยายสอนเต็ม
ใครเราโทรศัพท์ผมอยู่นี่
โอ้ย
ของใครน่ะตั้งเต็มเลย
จะรู้ไหมเรา
น่ะ
ก็ลูกเมียผมอยู่นี่
นี่ไง นี่ไงโทรศัพท์
แอบถ่ายไม่ได้เดี๋ยว อาร์ เอส เขาว่านะเฮ้ย
นี่ไงเขาถ่ายไว้อยู่นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นนะสอนหมดเลยเขาตับใครวะ
ตามหาโทรศัพท์เจ้าของโทรศัพท์ดิ
ไหนก็ฟ้องร้องกัน
ไม่มีของ
เปี้ยงแม่งทิ้งเลยป๋อน
ไม่มีของใครเอากลับบ้านนะเว้ย
เออ ไม่มีของใครเปี้ยงทิ้งแม่งเลย
แล้ว
เพราะว่ามันลืมไว้เปล่า
งัวมันร้องบ่อยมากเลยมาดู
งัวมันร้องอ่ะ
ใช่เราถ่ายอยู่นั่น
ถ้าถ้างัวไม่ร้องอ่ะ
เออ
แอบถ่ายอยู
มันไม่มีอะไรหรอก่ งัวร้องโคตรบ่อยเลย
สุดใช้มาแอบอัดคลิปไว้หมายแม่งผัวจับได้นะอีหาแดกแล้วแต้ม
แอบถ่ายอัดคลิป
เขาจะไม่ใช่
อีก
แล้วต้องอยู่เป็นไง
ใครเกิน
เนี่ยเนี่ย
แล้วสอนนี่เมา
นะ
ถ้าเมาแล้วโอ้โหคนคนบ้าน
ไปซื้อข้างในเนี่ย
โอ้
เผืองเบืองแล้ว
ยัง
โอ้
นี่ไงบอย
รู้นี่ไม่เอาด้วย อ่าเข้ามา
โอ้ย
ไม่ใช่สอนเมานะบอยมันดังจริงๆนะบอย
โทรศัพท์ผมผมไม่ตั้งผมไม่รู้เรื่อง
เรื่องดูมันเหรอแล้วได้ยินไหม
เรื่อง อะไรวะเนี่ยข้าวหวยนี่หวย
เออ
อืม
ไปทอด
เนี่ย
ใครวะ
ไอ้นี่
แล้ว แล้วเห็นยายสอนยกเบียร์ด้วย
ก่อนนะ
มีนรก
ถ้ามันไม่มีเสียงอันนี้นะเขาไม่รู้หรอกที่หายเขา
เห็นฮอด พี่เล็ก พี่เล็กเห็นฮอดพี่เล็กไอ้กำลังเคลียร์อยู่เลยนะ
นี่วันนี้ที่แถว วันนี้กระเพาะปลาแล้ววันนี้ก็กินหมู
ว้าวมีไฟแรงโคตร
เอาฐานให้นะ ฐานนี้ ฐานจะน้อยกินไม่ได้จะน้อยไม่ได้มาให้
เสียงอะไรวะ
มีฐานเอาฐานมาให้นะ
บอก
เอาไปขวดหนึ่ง
พี่ว่า พี่ว่าโว้ย
ขวดหนึ่งก็ได้ไป
มาดูที่เสียงอะไรมันลัง
สองสองถุง สองถุงครับ
มันเสียงงัว
แต่ในป๋าไม่ถึงเมื่อไหร่
เอ้น้องทำมันเกินนะ
เสียงงัว
ให้แกตังค์เพิ่มเงินให้
โอ้
งัวบ้านนี้น้อยน้อง
เขาไม่เชื่อซะมั้งมันเสียงงัว
ไม่ไม่การแจ้งเตือนหน่อยว่าโทรศัพท์ไปว่าลืมอยู่นี่ไง
เสียงงัวหนู มันเปิดเพลงอะไรของมันวะพี่เล็ก
ไปเล่นที่ไหน
อ้าว
อืม
ไม่ เสียงอะไรวะ ไม่ใช่เสียงที่สอนเหรอ
เกนั่งเลยเก โอ้เสียงอะไร
ลอง
เสียงควาย
เสียงควาย
เสียงวัวควายแล้วก็บอกเสียงควาย
ไม่ใช่เสียงที่สอนนะ ควายบู
ไม่
ถ้าสวดเข้าไปอีกกู
แล้วมันก็ที่หลัง
ว่าเอ้ยว่า
ตีราคาเท่าไหร่นะลงรถอ่ะ
สอน
คิดเป็นตารางเมตรมันก็แพง
เอาดิ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
อะไร
นั่งได้
ไปปล่อยหลาน
เดี๋ยว
โน่นโน่นโน่นด้วยลูกว่าดู
ฮะ
ฮะ
อุ้ยใครมาเปิดเนี่ย
เอาแน่รูปไรขอนดูดิ
ฮัลโหล นี่นะ
แล้ว
ปีละพงให้หน่อย
เขาตั้งกล้องไว้ด้วยเนี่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 ยเฟี้ยวฟ้าว
นี่นี่คนเนี้ยสงสัย
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวกันหลาน
นี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด
เขาตั้งกล้อง ก็นะ
Like กดShare กด Subscribe ให้ว่าด้วยนะคะ
เนี่ยเนี่ยก็ว่าแล้วเขาตั้งกล้องไว้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ก็ว่าแล้วเขาตั้งกล้องไว้เรื่องงัวมันร้องนี่